อ่าคุณผู้ชมครับเรามาดูกันต่อนะครับ กับวิธีการเลือกไข่ก่อนใช่ไหมพี่ละ
ใช่ครับเราต้องเลือกไข่ก่อน
อย่างไข่ที่ได้มาทั้งหมดนี้เราต้องมานั่งคัดอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ครับมานั่งคัดก่อนอ่ะอันนี้ผมจะบอกบอกให้ที่ฟัง
อ่า ครับ
อันนี้นะครับ ไข่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเปลือกแดงๆเนี่ยคือไข่ดี เปลือกจะหนา ต้มเนี่ยจะเสียหายน้อย
อ่า
ส่วนที่ไข่เห็นเปลือกขาวๆพวกนี้ลองจับดูก็ได้ครับ เปลือกมันจะบางสักๆพวกนี้มันจะบางเทียบกับลูกนี้แดงๆ รู้สึกได้ไหมครับ ว่ามันต่างกันนิดนึง
นิดนึงไม่รู้สึกเลย
<laughs> ใช่ใช่แล้วถ้าถ้าถ้า
<laughs> คนเราไม่ค่อยได้จับไข่
ถ้าใหม่ๆเนี่ยต้องดูที่สีขาวๆอย่างเงี้ยผมจะเอาออก
ฮะ อ๋อคือเราแยกจากสีได้เลยจริงๆแล้ว
ใช่เนี่ยขาวๆอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าแดงๆเนี่ยใส่นี้ นี่อย่างเงี้ย
อ๋อขาวๆก็ออกไปแดงๆก็มาใส่นี่
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้จะชัดเลยเนี่ยจะบางๆนิดๆเนี่ยอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อแล้วอย่างไข่พวกเปลือกบางๆพวกนี้เราจะไปทำอะไรครับถ้าอย่าง
จริงจริงๆแล้วจะต้มมันก็ต้มได้นะแต่ว่ามันจะต้องต้มไฟอ่อนๆใช่จะแยกต้มไหมครับมันต้องแยกต้มเพราะต้มเลยไม่ได้เพราะว่าถ้าต้มเลยหรือจะต้มเลยจะไว้ข้างบน
ครับ อ๋อก็ต้องแยกต้มไป อ๋อ ฮะ
คือไว้ข้างล่างเนี่ยกดทับปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เปลือกมันจะบางมันจะร้าวและแตกง่ายแต่ถ้าเราไว้ข้างบนบนเลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไม่มีการกดทับมันจะช่วยได้ส่วนหนึ่ง
อืม อ๋อแล้วอย่างไข่ที่ที่เราเอามาต้มนี่เป็นไข่เบอร์
เป็นไข่เบอร์สามนะครับ
เบอร์สามครับ
ใช่ไข่เบอร์สามเนี่ยมีสาเหตุว่าทำไมเบอร์สามไข่เบอร์สามเนี่ยจะมีทั้งปี
อ่า อ๋อมีทั้งปี
ครับถ้าเป็นไข่ไข่ฟองใหญ่อย่างเช่นไข่เบอร์สองเบอร์หนึ่งเนี่ยบางทีบางช่วงมันขาดหายไป
อืม
หรือราคามันสูงแล้วก็ไข่เล็กอย่างถ้าเบอร์สี่เบอร์ห้าลงไปเนี่ย บางช่วงก็ไม่มีเป็นไก่ใหม่
อ๋อมันจะมีตลอด
ถ้าเบอร์สามเบอร์สองนี่จะดี ใช่แล้วถ้าเป็นเบอร์สองก็ได้แต่ถ้าเบอร์สองเนี่ยความเสียหายแค่เบอร์เดียวนะครับ
ครับ
ความเสียหายต่างกันเยอะเลยนะครับไข่เบอร์สองเขาเรียกเป็นไข่โซนใส่ไข่ไข่ใหญ่
อืม
ไข่ที่เปลือกแดงๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีหรอกครับไข่ขาวๆใช่คือเป็นเป็นไก่ที่มีอายุแล้ว
อ๋อมันก็จะเปลือกบาง อ๋อ
นะครับฉะนั้นเวลาต้มเนี่ยมันก็จะแตกจะร้าวง่ายเขาก็ไม่นิยมกัน
เออ อ๋อนี่ฮะเรามาเจอกับเจ้าพ่อวงการไข่เราถึงรู้นะครับเนี่ยจริงๆเราซื้อกินกันเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าไข่เบอร์ไหนยังไงอะไรยังไงนะอย่างเงี้ยเบอร์สามมีเยอะสุดเนี่ยรู้แล้ว
โอ้ <laughs> ใช่ ใช่ครับมันจะมีการแยกประเภทนะครับว่าเขาใช้ไข่อะไรกันบ้างนี่ผมจะแยกให้ดูก่อน
ฮะ ครับ
นะครับ
แล้วอย่างพี่ลาต้มส่งอย่างเงี้ยต้ม ขายกี่บาทครับ
ผมขายที่สี่บาทห้าสิบ
สี่บาทห้าสิบ
ใช่ทีนี้มันมีต้นทุนที่ลูกค้าบางคนเวลาคุยกับผมเนี่ยเขาบอกอุ๊ยไข่เนี่ยซื้อซื้อไม่แพงนี่ทำไมคิดแพงจัง
อืม อืม
คำถามผมก็คือว่าถ้าคุณต้มเอง
ครับ
คุณต้องนั่งรถไปซื้อ
ครับ
จำนวนเท่าไหร่
อ่า
ร้อยฟองเนี่ยต้องหิ้วกระบะมา
ครับ
เนี่ยต้องมาจำละ
อ่า
ใส่ถุงมาก็คือแตก
อ๋อใช่อย่าอย่าลืมนะครับผู้ชมที่เราคุยเมื่อกี้ว่าไอ้ถาดเนี้ยถ้าไม่คืนต้องเสียตังค่ามัดจำด้วยอืม
ถูกไหมครับ ใช่ครับต้องเสีย ฉะนั้นเมื่อหรือเป็นถาดกระดาษก็เถอะมัดมาเนี่ยมันเชือกมันจะกินเข้าไป มันจะไม่แข็งอย่างนี้
ใช่เออเออเออ
มันจะแตกเหมือนกันครับทีนี้ถึงบ้านเนี่ยมันเหลือกี่ฟองไม่ถึงร้อยฟอง
เคยเคยซื้อ อืม
หรือจะซื้อจริงๆอะซื้อเผื่อก็คือซื้อมาสักร้อยยี่สิบฟอง
ครับ
แล้วมาต้มเนี่ยถามเป็นไปได้ไหมต้มแล้วเนี่ยมันจะ เสียแค่ยี่สิบฟอง
อืม
ผมว่าก็ต้องต้องคนต้มเป็นนะครับ
เพราะบางทีผมต้มนี่น้ำขาวเลยนะไข่แตก
<laughs>
<laughs> ไข่แตก
เข้าใจครับเข้าใจ
แล้วไข่ที่เสียอย่างของพี่ล่างอย่างเงี้ยไข่ที่เสียเอาไปไหนครับ
ก็คือเรามีถ้าเป็นไข่ที่แตกมากๆเนี่ยเราส่งร้านอาหารบางร้านที่เขาขายที่เขาขาย
ฮะ ยำไข่อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อาหาร ใช่ขายถูกเอาไปทำได้
อ๋อ
นะครับแต่ว่าบางร้านก็คืออย่างถ้ามีถ้าแตกไม่มากเงี้ยเอาไปแกะขายพวกขาหมูอะไรได้
ครับ อืมโอเคแล้วอย่างนี้พอมาถึงวิธีการต้มละ
นะครับ อ่ะ
ก็คือลงกระทะธรรมดาอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ เดี๋ยวผมแยกไข่ก่อนนะ
ฮะ
อ่ะวิธีการต้มก็คือว่าเอาไข่ที่ที่เราคัดแยกเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ ถามนี้แล้วกันเนาะ
ครับ เพราะจริงๆก็คือเป็นเตาแก๊สอะไรธรรมดาแต่ต้องรู้จักวิธีคุมไฟ
ใช่ครับแต่เป็นกระทะใบใหญ่ ใช่ครับทีนี้เวลาต้มเนี่ยเราเคยได้ยินว่าต้มน้ำเดือดแล้วใส่เลย
อืม ครับ
ไม่ได้ครับ เนี่ยจับเลยนี่น้ำน้ำธรรมดา
ต้องต้มจากน้ำเย็น
น้ำธรรมดาเนี่ยครับ
เออน้ำธรรมดานะ
แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปเลยแล้วต้มจนให้มันเดือด ให้มันเดือดเองแต่ว่าเดือดเนี่ยต้องทิ้งระยะเวลาแล้วคอยดูไฟไม่ให้มันเดือดเกินเพราะถ้าเดือดเกินไปเนี่ยมันเวลาไฟเวลาน้ำมันมันเดือดมากมันจะกระเด้ง
อ๋อ แต่วิธีการต้มนี่คือต้มจากน้ำอุณหภูมิปกติธรรมดา
ใช่อุณหภูมิห้อง
แล้วก็เทไข่ใส่ไปเลย
ใช่เทไม่ได้ครับต้องค่อยๆใส่ครับ ไข่ที่มันเทไม่ได้ครับเทก็แตก
เทแล้วกระจายเลย
เดี๋ยวผมใช่ครับเดี๋ยวผมค่อยใส่เข้าไป
ฮะ
ต่อไปก็คือเปิดแก๊สแล้วก็ต้มเลยแต่ว่าผมจะใช้วิธีปิดฝาครอบ
อืม เพราะ
เพราะว่าประหยัดไฟครับประหยัดพลังงาน
อ๋อ
เพราะว่าปิดแล้วเนี่ยความร้อนมันจะอบแล้วเดือดเร็ว
ความร้อนมันจะได้อบ แล้วอย่างนี้ต้มนานไหมครับ
เอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อุ้ยครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
ตอนแรกผมนึกว่าสิบนาที
ถ้าเยอะๆครึ่งชั่วโมงครับแต่ถ้าน้อยๆอย่างนี้ถ้าน้อยไม่เยอะมากก็ได้ประมาณสิบกว่านาทีได้
อื
ขึ้นอยู่กับแรงความแรงของแก๊สด้วยนะครับ
ม
ถ้าแก๊สแรงมากๆก็เดือดเร็วแต่ว่าก็จะแตกเยอะแล้วเยอะ
อ๋อ
เพราะน้ำมันมันเดือดมันกระโดดนะครับไข่มันจะกระโดดตาม
อ๋อ ครับ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ละจุดเลยก็ได้เดี๋ยวไปรอดูตอนที่สุกแล้ว
ได้ครับ
นะฮะโอเค อ่าเสร็จแล้วนี่ครับผู้ชมอ๋อพี่ละแต่ก็มีบ้างที่มันต้องแตกใช่ไหมครับ
มันต้องมีอยู่แล้วครับตรงมีเก่ง
แต่อย่างไข่แตกพวกนี้ก็คือเราก็เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นแทน
ได้ครับไปขายก็ได้มีคนรับซื้อครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราจะขายถูกนะถูกกว่าไข่สดอีก
เหรอ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยขายถูกไข่สดเขารับอยู่
เอ้าเหรออ๋อ
เขาเอาไปทำต่อเอาไปขายต่อได้ครับ
ไข่สดไข่สดสามบาทห้าสิบแล้วถ้าแตกอย่างนี้ไป
ใช่ สองบาท
โอ้เอากลายเป็นถูกลงซะงั้น <laughs> อ๋อ
ถูกครับเพราะมันอย่าลืมไม่เก็บไม่ได้นะครับ เราขายส่วนหนึ่งคือเอาทุนกลับมาดีกว่าเราไปทิ้งนะครับ
ฮะ
เนี่ยครับตักแล้ววางในนี้เลยครับ
อืม
ค่อยๆเทครับ
ค่อยๆเทนะอุ้ย
ใช่ค่อยเทเสียงไม่เป็นไรครับเสียงนั่นแหละ เทไปเลยครับเทไปเลย
อ่านี่แล้วก็คืออันนี้ก็ทิ้งไว้
อ่าอ่าอย่างเงี้ย ทิ้งไว้ครับเดี๋ยวเราเรียงใส่ถาดอีกทีหนึ่งเพราะเราจะดูว่าไข่มันมีแตกไหมคัดออกให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าให้อย่างลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อคือแต่แต่นี่เราก็ไม่เอาเลย
ไม่ได้ครับ
ก็คือเราคัดอย่างนี้ออกไปเลย
ใช่ต้องคัดออกเห็นแตกๆออก
เพราะงั้นผมว่า สี่บาทห้าสิบยังไม่แพงนะเพราะบางเพราะบางทีโอกาสแตกมันค่อนข้างมีสูงเหมือนกัน
ครับ สูงครับสูงแต่เราคืออย่างที่บอกครับคือเราคุยลูกค้าว่าเราให้ไข่ดีแต่เราก็บอกลูกค้าว่า
อืม ฮะ เออ
มันจะมีบ้างนะขอไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราบรรจุแล้วเรามองไม่เห็นจริงๆมีบ้าง
ฮะ เพราะพี่พี่รักก็คือจะให้ไข่ที่ไม่มีรอยแตกอย่างนี้ให้กับลูกค้า
ใช่ครับใช่เราต้องทิ้งเนี่ยตอนร้อนๆเนี่ยเราเห็นนะตอนเย็นๆแล้วเนี่ยมันจะยุบตัวมีอีก
ครับ อ๋อหดตัวแล้วก็แตก
บางส่วน ใช่ก็คือเปลือกมันหดตัวครับแตกแล้วก็ต้องเอาออกด้วย
ครับ อ๋ออุ้ยอย่างนี้ขายถูกเกิน
พอไม่เอาก็คือเราคิดว่าช่วยลูกค้านะครับ
<laughs> ฮะ
คือลูกค้าเนี่ยถ้าคิดว่าเราคิดว่าเราขายไข่เนี่ย
ครับ
จะไม่ใช่บริการเราแต่ถ้าคิดว่าเราขายบริการตรงนี้ให้ลูกค้าเนี่ย
อืม อืมนี่นะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะรับได้ คือเราบอกลูกค้าว่าเราขายบริการนะเราไม่ได้ขายไข่ถ้าขายไข่เนี่ยตลาดสดเยอะเราสู้ราคาไม่ได้หรอก
อ่า ฮะ คุณผู้ชมครับก็ต้มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ลานต่อครับว่า ไข่ต้มอย่างเงี้ยคนบนอ่ะบนเยอะไหมแล้วช่วงช่วงหนึ่งเนี่ย ต้มได้สูงสุดกี่ฟองต่อวันนะฮะแล้วก็ นวัตกรรมใหม่ของไข่ของพี่ลานนะครับมีสินค้าใหม่ในช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกับผมใหม่เหมือนเดิมครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงิน คุณผู้ชมครับในปลายปีที่ผ่านมานะครับหลายคนอาจจะเบื่องานประจำแล้วก็หันเหตัวเองนั้นมาเป็นนักธุรกิจแต่คุณผู้ชมนะฮะหลายคนที่ตอนนี้กำลังทำงานอยู่อย่าพึ่งนะครับที่จะลาออกถ้าคุณไม่มีสามสิ่งนี้นั่นเองสามสิ่งนี้มีอะไรกันบ้างมาเริ่มต้นกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือมีเงินเก็บเพียงพอแล้วหรือยังนะครับหากคุณยังไม่มีเงินเก็บนะครับคุณอาจจะทำให้คุณนั้นมีความคิดมากการทำงานก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับจิตใจไม่ค่อยดีความสำเร็จของคุณนั้นก็อาจจะน้อยลงนั่นเองส่วนอย่างที่สองครับคือมีลู่ทางในการทำธุรกิจแล้วหรือยังถ้าเกิดคุณยังไม่มีลู่ทางอย่าพึ่งครับลาออกเนี่ยถือว่าเป็นความคิดหลังๆเลยนะครับถ้าคุณมีลู่ทางแล้วก็อาจจะทำงานควบคู่ไปกับธุรกิจที่คุณทำก็ได้แล้วค่อยลาออกนั่นเองหรือใครที่อาจจะลาออกแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับไม่แน่ครับคุณอาจจะต้องมาเริ่มนับศูนย์ใหม่เริ่มต้นกับการเป็นลูกจ้างเขาเหมือนเดิมนั่นเอง ส่วนข้อที่สามครับคือมีแผนสำรองแล้วหรือยังนะครับคุณควรที่จะคิดไว้เสมอนะครับว่าไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกในนี้นั่นเองถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะแน่นอนแต่ว่าอนาคตเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นหากคุณไม่มีการคิดเอาไว้ว่าแผนสำรองที่คุณจะทำหลังจากที่คุณนั้นจะลาออกจากงานมันอาจจะทำให้คุณนั้นสูญเปล่าก็ได้นั่นเองและปัจจัยอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นสถานะทางครอบครัวหรือว่าเศรษฐกิจนะฮะก็ควรที่จะมีการตอบรับนะครับเพื่อให้เข้ากับธุรกิจที่คุณทำในยุคปัจจุบันด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสามสิ่งที่คุณนั้นไม่ควรจะลาออกจากงานนั่นเองครับส่วนครั้งหน้านะครับผมจะมีเคล็ดลับอะไรสามารถกลับมาติดตามกันได้ครับในช่วงนี้กับช่วงเคล็ดลับทำเงินสำหรับในช่วงนี้ครับขอให้คุณผู้ชมโชคดีและก็รวยกันทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กเพื่อคนรักสุขภาพที่ร้านวสันต์ทุกสาขาไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส